พลังเต็มที่ไปแล้วอ่ะทีนี้เอา
นะเราต้องไม่
voice แบบสวยๆใสๆบ้าง
นิดนึงแค่ สวยๆ
แม่
แต่ก็ยังเป็นร็อกอยู่นะ
เลย ครับก็ยังเป็น
แต่สวยงามค่ะมาแบบสวยงามนะคะ
สวยงามเพราะทีมนี้สวยหมด
ใครครับใครสวยใครใส
สวยหมด
ทีมนี้สวยหมด
จบ
ใครสวยใครใสในทีมของ
อ้าว
พี่ปูและครูปุ้มยกมือหน่อยสิฮะ
มีรู้ตัวไหมลูก พี่ปุ้มครับเชิญครับ
ตกลงว่าเราเลือกน้องเนสค่ะ
เอาใครครับ น้องเนสครับ มาที่ทีมที่2ครับ พี่แม่และครูรักครับ
แล้ว
เขาบอกเขาเอา
ถ้าเขาคัดตัวแบบว่าน่ารักของเรา
สวยใส
ยังไง
ของผมขอส่งตัวนี้ไปประกบครับ
สวยแล้ว
คุณนัตโตะครับ
ฮะ
ไปร้องกัน
ไม่ใช่เขาไม่ได้อยู่ลูกทีมเขาไม่ได้ลูกทีม
ช่วยทีมผมหน่อย
เป็นเทรนเนอร์
อ้าวเดี๋ยวเจอความแบบร็อก soft ๆของเราบ้าง
ร็อก ต้องเจอร็อก
ใช่เอาใครดีครับ
เอาใบหม่อนแล้วกัน
ใบหมอน
ใบหม่อนใช่ไหมครับใบหม่อนครับเตรียมตัวเลยครับ เอานะฮะ
สู้เขาเลิกสู้เขาเลิกสู้เขาเลิก
เมื่อสักครู่นี้ได้ใบหม่อนกับเนสไปแล้วนะครับมาทางฝั่งผู้ชายบ้างครูเป็ดครับ
คิมอะค่ะ
อะไรนะฮะไม่ใช่
น้องชายครูคิมอะ
น้องชายของคุณครูคิมใครเป็นน้องชายครูคิมฮะครูคิมฮะ
ใครทำสิ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ใคร
พี่ไบรท์
ใบมาฮะใบเก้ามา
เป็นน้องชายผมวะ
ปิดท้ายด้วยทีมที่4ครับป้าแจ๋วจะเอาใครออกมาเป็นลำดับที่ 2 ครับ
ก็เมื่อกี้มันเกือบฟินไปแล้ว ก็แบบว่าตอนนี้เอาคนที่แบบว่า anti-climax หน่อยละกัน เมื่อกี้แบบมันแรงขนาดนั้นเราก็ต้องมาแบบหวาน soft บ้าง ขอส่งน้องเตวิท
เตวิทฮะ ก้าวมาเลยครับ
มาสู้เหรอ
ทวนกันอีกครั้งนะครับมีน้องเนส
กลยุทธ์แยบยล
น้องใบหม่อนใช่ไหมครับ
เอาความสงบ
แล้วก็เตวิทแล้วก็รวมถึง
น้องเนสมีเครื่องราง
เมื่อสักครู่นี้ น้องไบร์ทนะครับทั้ง4คนนะฮะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ทั้ง4คนด้วยครับ
เต็มที่ลูกเต็มที่
ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีกรรมการทุกคนนะคะ
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ pressure
เราเพื่อนๆทุกคนนะ จะบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงาม เหมือนเพลงทั่วไป อยากให้รู้ ว่าเพลงรัก ถึงไม่รักก็เขียนไม่ได้ แต่กับเธอคนดีรู้ไหม ฉันเขียนยังไง ได้ เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมานับร้อยพัน มันอาจจะโดนใจแต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน แต่ถ้าเธอ ฟังเพลงนี้เพลงที่เขียนเพื่อเธอเท่านั้น เพื่อเธอเข้าใจความหมายแล้วใจ จะได้มีกัน และกัน ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน โอ้ดังนี้ที่ความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน ขอบคุณค่ะ
สู้สู้
สวัสดีค่ะ
ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ถึงลมก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอถึงฉันนั้นพลั้งหรือพลาดอะไรไปยังน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย แล้วทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝังใส่มือเธอนั้นอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ นาฬิกาบอกหัวใจเต้นที่เปิดใจจ้องห้องหัวใจทั้งสี่เต้นรำยังเมามันในร้านราตรีเพื่อคอยเธอมาคอยเธอมาหยุดเลียสันทุกทีที่เจอเธอลองไปคุยอีกสักทีคงได้เบอร์ตรงไปบอกเธอว่าฉันหลงละเมอคอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาหวานในจิตตรึงตราแล้วเธอก็เดินหายเหมือนดังนินจาย่องว่าไปวับมาแล้วเธอก็หายไป โอ้บอกแต่คำว่าในสู่กูราแล้วเธอก็เดินหายเหมือนดังนินจาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หายที่คือฉันออกมาคอยเธอแต่ละละลาโอ้เธอเธอซินเดอเรลล่าเธอไม่ทันร่ำลาโอ้เธอเธอซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ละละลาโอ้เธอเธอซินเดอเรลล่าฉันขอกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้โอ้ วู้ นาฬิกาบอกว่าเกินเที่ยงคืนแต่เธอคนเดียวเธอไม่มองคนอื่นบทเพลงยังดังใจยังหวังพอเธอคอยเธอมาคอยเธอมาอีกแล้วมองสองเท่าไรไม่เจอเธอขอสักครั้งอยากแค่ลองรู้จักเธอดูอาการว่าคืนนี้ต้องรอก็คอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาว่าได้ติดดูตาแล้วเธอก็เดินหายมานั่งนินจาย้อนวับไปวับมาแล้วเธอก็หายไป โอ้บอกแต่คำว่าในสุขอุราแล้วเธอก็เดินหายมานั่งในใจแก้วชนไปชนมาแล้วโอ้รับยาที่คิดฉันออกว่าคอยเธอแต่ละละลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอไปฉันร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเอ้าแต่ละละลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าฉันคงกลับบ้านนอนด้วยมือเปล่าไป ขอบคุณครับ
จ่ายค่าไม้ด้วยจ่ายค่าไม้ด้วย
มันยังพันอยู่ไหม
สวัสดีครับ
สู้
ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีต และไม่ต้องถามว่าอดีตฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียวเดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหนกำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียรถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ว่าฉันจะรักชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉันคงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอเมื่อฉันหมดลม ขอบคุณครับ
ฮัลโหลฮัลโหล พี่เปอร์ยืมไมค์หน่อยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง 4 คนเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จบลงไปแล้วอีกหนึ่งโชว์ในลำดับที่ 2 ด้วยกันนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับอีก หลายๆ คนที่ยังไม่ได้ทำการแสดงบนเวทีนะครับ อย่าคิดแต่เพียงว่าคณะกรรมการในห้องนี้ เขาจะเป็นคนตัดสินชะตาชีวิตของคุณภายในวันนี้แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้ก้าวต่อเข้าไปเป็น นักล่าฝันตัวจริงทั้ง 12 คนแล้วแล้วก็แน่นอนแหละครับคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ณตอนนี้ทั่วทั้งประเทศเขาเริ่มจับตาดูคุณตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอทำให้มันเต็มที่นะครับ ไม่งั้นมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของคุณในบ้านหลังนี้ก็ได้นะครับ